Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on, feel I don't belong. Tell my thoughts to move along, push myself to be the best. Live with no regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. When you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, every everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in let me in yeah da, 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 da. real stuff everybody listen because i I'll only say it once i'ma show you all the path if you want it bad i'ma show you every side yeah how you can get it back yeah cause i ain't never done I'll be number one, working hella hard until I catch just what I want. Yeah, rising like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I'm Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow Listen to the nose, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the sort, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. <laughs> เนตไปได้ปะเนตไปอีกสูงสูงขึ้นนิดนึงไปไปน้องผมต้องไปช่วยไอ้พวกนี้เฮี่ยนี่เชิงนอุ้ยโอ้โหไอทามมิ่งตัวเดียวหน้าพี่ไม่ต้องรีบตายแล้วไม่ต้องหนี่งไม่ต้องรีบ ล้อนรัอ right? oh, ้อหเติมน้มันดีเรือสองได้เลยตอนนี้ขึ้นพร้อมกันยังยังไปเดินสายคนหนึ่งอุ้ยอุ้ยไอ้แค่นี้ได้บาดเจ็บเก่งอ่ะแบนก่อนเลยสัตระงับการเล่นไปโหดว่ะจัดเลยเออ รู้ได้ไงว่าคุณจะโดนระเบิดวะทำวมงแม่งดีชิบหลายเลยเออทำมีงโคตรมาเลยสักเตือนหนึ่งหนึ่ง,งสองเออเหลือกอ็ซ่าเขาซ่าในสมออะน่าไปเอาหมื่นบ้างวะไม่ผมไม่ทางกูอะ่ะ โอ้ยเลยเรยมารียมี่ยยย้ยยยย้ายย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 ยมยยยยยยลียยมยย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 ยงยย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 ยนยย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 ี่ยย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 ย้ยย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 นยยยยยยเมยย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 ม นี่เฮียกูหัวมาเหมือนกันได้เฮียทำไมแมวมันแรงออกวูกูเยอะเลยวะเฮ้ยสัตว์นะแมงสดแมงสดจีแมงสดจีไม่มยามไปเลยตรงหลอดเดีดไปได้แนละ้วน้องที่น้องไปเอ๊ย ไม่โคตรก่อไงเอยแล้วทามิ่งถือไฟไอสัตว์มันวิ่งพอดีเป็นสามหัวตัวตัวนี้ไม่ล่วงเหรอไอ้เหี้ยไม่ล่วงถ้าถ้าเป็นเน็ตว่าล่วงไม่ไม่ึ่ดูเรื่องเอาดูแพ้แม่งหัตัวตัวเฮ็ดเลือ อ๋อหัวมันแตกแล้วมันลดดาเมจมันหยุดดาเมจแป๊บหนึ่งนี่ถูกปะไอไอไอเม็ดที่หัวมันแตกอ่ะเหมือนมันบล็อกดาเมจตอนหัวแตกอ่ะชัดเจนไอเหียมันบล็อกดาเมจคุยแจงคยเอ้ยรู้ะลรนักหนาแค่ทำกลยุเดียวะก็อยากรู้อะตนะก็จริง ผมว่ามันจริงเว้ยคือผมว่าเรื่องรู้จักดาวมันเป็นคอมอนเซนตที่อีซี่มากยังไงมันก็มีจริงเว้ยผมเชื่ออย่างนั้นอ่เพราะว่าเพราะว่าเราเพราะว่าเราก็ยังมีอยู่ได้เลยอ่ะเราก็ยังมีอันนี้เราจริงเหรอโอเคเออไอ้พวกสามตัวผ่าต้นนึงเอาหัวจี้พี่หัวเจ็บมาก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 ไอ้เหี้ยยเฮ้มันไม่นอนนี่วะไอ้ขี้ไอ้ขี้วะเลยเนี่ พี่กินตายขาดทางมาเลยอีกเนี่ยโอ้โหดูเลือดมันดิไอพูหะมันไปสองชุดเลยแล้วเว้ยใช่เหรอก็ไม่ก็ผมผมก็แค่แจ้งไงคือพี่ไม่แจ้งอ่ะอีซี่มากยังไงมันก็มีจริงเว้ยผมเชื่ออย่างนั้นเราเป็นแค่เซฟคุณเพราะว่าเราเพราะว่าเราไม่ได้จอดได้เลยได้ดิได้ดิท่าพูยังไม่เอาเดี๋ยวเขาพวกเขาสามตัวขวาตัวหนึ่ง เจ็บมากโห่เจ็บมากโห่เจ็บมากโหเจ็บมากมันไม่นอนหรือไงเนี่ยโอ้โหพี่กี้ตายขาดทางมาเลยอีกไอ้เฮียคือไอ้เพี้ไอ้พูพี่ยิงมันไปสองชุดเลยแล้วเว้ยใช่เหรอใช่ไม่ก็ผมผมก็แค่